สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูบอนสีที่บ้านค่ะ พัฒนาการนะคะ นี่แทงหลอดมาไม่หยุดเลยนะคะ แทงหลอดตลอดเลยนี่ มาหลอดใหม่อีกแล้วนี่นะคะ ต้นที่เห็นเนี่ยก็คือหนุมานอมพระพลานะคะ นี่ถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศบ้านดาวนะคะ จะเริ่มหนาวมาประมาณสัก 2-3 วันแล้วนะคะ นี่จะให้ดู เยอะมากๆ ถ้าใครเห็นพัฒนาการต้นนี้นะคะ ดูคลิปดาวตั้งแต่แรกเนี่ยจะเห็นว่าแรกๆยังไม่ใหญ่ยังไม่งามขนาดนี้นะคะ ดูใบ ใหญ่มากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะดาวจะมาบอกอีกสูตรหนึ่งนะคะ ในการบำรุงค่ะ ไม้อย่างบอนสีนะคะ หรือว่าไม้ใบอย่างอโกนิมา ให้พุ่มใหญ่นะคะ แตกหน่อออกรากเยอะนะคะ หรือว่าอย่างต้นนี้เป็น บอนกระดาษด่างนะคะ ที่เราเคยทำคลิปเมื่อตอนซื้อมานะคะ ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ใบจี๊ดเดียวอย่างดูใบล่างเนี่ยนะคะ แต่ตอนนี้ใบเนี้ยค่ะ ใหญ่ขึ้นมานะคะนี่ และนี่ก็เพิ่งจะมาใหม่อีกใบหนึ่งนะคะ ออกใบไวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูสูตรที่เราจะมาบอกวันนี้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะว่าเราใช้อะไรกันบ้างค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะที่เราใช้ก็คือนี่ที่เห็นเนี่ยเป็นกะปินะคะกะปิเนี่ยเราใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมใน น้ำอุ่นก่อนนะ เพื่อที่จะได้ละลายง่ายค่ะ ผสมกะปินะคะ ในกะปิเนี่ยก็จะมี ไคโตซานนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องการเร่งรากนะคะ นี่เราก็จะผสมกะปิลงไป เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ตัวที่2ที่เราใช้ก็คือนมค่ะ ตัวนี้เนี่ย ต้องเป็นนมรสจืดนะคะ อาจจะเป็นนมโรงเรียนหรือว่านมอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่แต่ต้องเป็นรสจืดนะคะ อย่าใช้รสอื่น เพราะบางคนบอกว่าเราใช้นมเหมือนกันแต่ทำไมมดขึ้นนะคะ เขาใช้เป็นพวกที่เป็นพวกรสชาติหวานนะไม่ได้นะ ต้องเป็นรสจืดนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวนมเนี่ยจะช่วยบำรุงนะคะ แล้วก็ยังช่วย ปรุงบำรุงดินนะคะ ให้มีความร่วนซุยนะคะ เราใช้นม1กล่องนะคะ กล่องนี้ก็ประมาณกี่กรัมนะ เดี๋ยวดูก่อน 200 มล.นะคะ เราใช้1กล่องเลย อันนี้เราจะใช้เพื่อที่ว่าเราจะเก็บไว้ใช้ได้อีกหลายๆวันนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆ ตามด้วย ตัวนี้เลยค่ะ ผงชูรสนะคะ ตัวนี้เนี่ย ช่วยเร่งรากนะคะ เราใช้ไป 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้ เต็มๆเลยนะคะ ใส่ลงไป ผสมผสมนะคะ แล้วก็ นี่น้ำเราอุ่นอยู่นะ กะปิค่ะใส่ลงไป ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้เองสูตรนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ขวดนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บไว้ได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวลองเทใส่ขวดก่อน จะหกไหม จริงๆ ถ้าเราทำใส่ขวดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันอาจจะเทยากไง เราก็เลยใส่แก้วก่อน แล้วใส่ขวดทีหลัง <laughs> ซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ เรียบร้อย เขย่าเขย่าค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากัน ทีนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ และถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยค่ะ เดี๋ยวไปใช้กันเลยค่ะ สำหรับการรดนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ ควบคู่กับพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถใช้ได้นะคะ และสูตรนี้เนี่ยสามารถที่จะรดได้ตลอดเลยค่ะ อันนี้คุณหญิงนะคะ หนุมานอมพระพลาค่ะ บำรุงไปเลยนะคะ สูตรนี้ช่วยเร่งรากเร่งการแตกยอดแตกหน่อนะคะทำให้มีหลอดมีหน่อขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เสือพรานนะคะ และนี่นะคะก็เป็นน้องใหม่ค่ะ บอนกระดาษด่างนะคะ ตอนซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาชอบความชื้นนะคะ เราสามารถรดน้ำได้ตลอดเลยค่ะ อย่างบอนสีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ เราจะต้องหา ถาดรองที่ก้นกระถางด้วยนะคะ อีเหนาเรานะคะ นี่ออกใบใหม่มานะคะ กัดสีเต็มใบเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ลายเส้นเห็นชัดเจนสวยงามเลยค่ะ และยิ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องให้มีน้ำตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแห้งกระถางแห้งดินแห้งนะคะ จะทำให้พักหัวได้นะคะ สูตรนี้นะคะ เราใช้รดอยู่ที่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งค่ะ และสามารถเอาผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่ดาวมาบอกกันค่ะ สามารถทำเองแล้วก็เอาเก็บไว้ใช้ได้นานนะคะ โดยการแช่ตู้เย็นค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ เราจะได้มีสูตรดีๆนะคะ เอาไว้บำรุงต้นไม้ที่เรารักให้งามต่อเนื่องพุ่มใหญ่สวยแบบนี้ทั้งปีกันเลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ